ครับหลังจากทำการติดตั้งลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ คือการเปลี่ยนเป็นคริสตศักราชนะครับ เพราะเดิมคอมพิวเตอร์มาเนี่ยจะเป็นพุทธศักราชไม่สามารถใช้ดึงข้อมูลโปรแกรมได้นะครับ ในเครื่องสแกนบางรุ่น ขั้นตอนนะครับคือให้มาเข้ามาที่ Control Panel นะครับ ตามเมาส์ผมที่ผมขยับอยู่เลยนะ คือมาที่ Clock and Region นะครับ มาที่ Region อีกทีหนึ่ง นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะอยู่ในหน้านี้ ตรง Format นะครับ สังเกตนะครับว่าของเราเป็นอังกฤษอยู่ หรือบางเครื่องอาจจะเป็นภาษาอื่น ให้ทำการเปลี่ยน Format เป็นไทยนะครับ
ไม่ชัดนะ
ฮัลโหลครับ Time Access ครับ
ครับ เมื่อทำการเปลี่ยนเป็นไทยแล้วครับ ให้ขยับดูตามเมาส์ได้เลยนะ มาที่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับ เพื่อทำการกดเข้าไปนะครับแก้มาที่ Date นะครับ
เป็นทุกคนหรือเป็นคนเดียวครับ
คลิกเข้าไปตรงนี้เพื่อเลือกให้เปลี่ยนตรงนี้ด้านล่างนะครับมันจะมีคำว่าพุทธศักราช
เพิ่งลงโปรแกรมใหม่ผม น่าจะเกรงว่าพี่โหลดโปรแกรมไม่สมบูรณ์นะครับ
ให้เราเปลี่ยนเป็นคริสตศักราชนะครับ แล้วก็กดตกลง
อันนี้เดี๋ยว
นะครับ กดโอเค
ครับ
นะครับ ขั้นตอนก็คือการเปลี่ยนโปรแกรมการเปลี่ยนเป็นภาษาคริสตศักราชอะไรพวกนี้นะครับ ตามนี้เลยนะ
ครับผม อ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ add ไลน์มาหน่อยนะครับเดี๋ยวผม
ครับพี่อย่างนี้
ครับเสร็จแล้วให้พี่กดโอเคก่อน
ส่งคลิปให้พี่ดู
เดี๋ยวพี
ทีนึง
เรื่องติดตั้ง
่
นะครับ สังเกตว่าตรงนี้ด้านล่างจะกลายเป็นคริสตศักราชแล้วนะครับ
อันนี้ login ได้ไหม IP login ได้ยัง
เพื่อทำการดึงข้อมูลนะถ้าไม่งั้นมันจะไม่สามารถ
add มาที่ at แล้วก็ time access
เราเตอร์อะ
ดึงข้อมูลได้นะครับ
นะครับ
เพราะว่าเครื่องสแกนนิ้วบางเครื่องเก็บ
ใช่ใช่
TINTACCESS นะครับ
บันทึกเวลาเป็นคริสตศักราชนะครับ กดเข้าไปเช็คอีกทีหนึ่ง
อ่ะ ทักมาได้เลยครับ
นะครับ มาที่แอดมินตัวนี้
อ่ะโอเค
นะครับ
งั้นถ้าเดี๋ยว
แล้วก็มาที่
พี่เข้าได้
ลองแล้วกัน
Change
ไหมอะครับ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ติดต่อมาอีกรอบแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมคลิปให้ดูก่อน
นะครับเพื่อเช็คดูว่าตรงนี้เป็นไทยไหม ถ้าตรงนี้เป็นไทยเรียบร้อยก็
ครับผม
สามารถใช้งานได้ หรือถ้ามันเป็นอังกฤษอยู่อะไรพี่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นไทยนะครับ แต่ถ้าตรงนี้พี่กดโอเคปั๊บ ถ้าทำการเปลี่ยนภาษาเครื่องจะทำการ
อ่าครับ
restart นะครับ ก็กด restart ตามปกติ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะสามารถใช้งานได้ปกติครับ
ผมครับ